อ่าถึงเซียเทิลแล้วครับ โอเค ก็ ตอนนี้ก็ออกมา terminal ใหม่ นะครับ อืมว่าจริงมีคนอยู่ไหมเนี่ย เออมันก็งงๆนะเรื่อง อ่ะลูกชายมายืนรออยู่ข้างหน้าแล้ว เอ้ยแซนดี้ how are you สวัสดีครับ เอ้ยแซนดี้
อาจารย์ชัชชาติแล้วนะอาจารย์มาแล้วนะ
มาแล้วครับ เฮ้ย how are you
Hey, Dad.
What's up เอ้ย
Welcome back. Welcome back.
how are you
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอาจารย์
อ่า
เดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์
ถึงซีแอตเทิลแล้วครับอันนี้ฝนตกนิดหน่อย
Hello. สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ายินดีครับ นี่เพิ่งมาด้วยกันเหรอเนี่ย
มากับสามีมาตั้งแต่
Let me help, let me,
อ๋อ
let me help you.
เดี๋ยวเช็คนี่
มาอุ้ยมามาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเลยค่ะ
อ่ะ อ้าวเหรอครับมารอครับเนี่ยเอาสวัสดีครับขอบคุณครับมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่แถวนี้เองค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยยินดีที่รู้จัก
ยินดีครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยยินดีที่รู้จัก
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ดีใจมากเลย
อ๋ออยู่อยู่อ๋อครับยินดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขอถ่ายรูป
อ๋อรู้ว่าผมมาเนี่ย อ๋อ
รู้ค่ะถูย
เออยินดีมาอ๋อมีแฟนคลับมารับด้วยโอเค
คอยจะดูอาจารย์ทุกวันไม่เคยเว้นสักวันหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Can, I cannot rotate I can rotate right? Yeah.
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีพี่น้องชาวไทยเห็นไหมเราเราได้อยู่กับอาจารย์แล้วนะ
<laughs> โอเค
สวัสดีครับ
ถึงแล้วนี่ They say congratulations to you.
ขอบคุณมากครับ Thank you everyone. ขอบคุณ มากครับ
Thank you everyone. Yeah. How is the weather?
เรามา คอยอาจารย์
Weather is nice.
ตั้งแต่
โอเค
It's raining a bit.
เก้าโมงครึ่งเลย
ขอบคุณนะครับ
ดีใจจังเลย
มีมีมีแฟน คลับมารับด้วย
Don't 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 show mom.
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวขอขอถ่ายรูป
โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูปอาจารย์หน่อย
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไม่ค่อยเป็น ด้วย
Andy, are you happy?
Yeah.
Are you happy?
Yeah, I am.
They say the congratulations to you.
Thank you everyone.
Yeah, I I
Yeah.
I say
Thank you ทุก คน
congratulations to
โอเคครับ พี่อยู่มานานแล้วครับเนี่ย อยู่กี่ปีแล้ว
อยู่สามสิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้ ดีใจจังเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ดีใจอาจารย์ดูดูอาจารย์ดูอาจารย์ทุกวันตั้งแต่อาจารย์
ขอบคุณนะครับ โอ้ทำไมมันหมุนไม่ได้อ่ะ
อ๋อลืมไปนะ
Andy, why can't we rotate the the camera?
ลืมไปจะถ่าย นั่น
If you can rotate the phone while live.
Why?
I don't know.
Can you take from from me? I wanna
อ๋อ
Okay, Dad, they just do this.
I wanna no can you take it?
You know, take the picture of her. Yeah.
Can can you do?
ครับ
I forgot
อ่าเดี๋ยวไปหนึ่ง
this.
Oh, there we go.
โอเค
นี่แม่บ้านผมถ่ายคนเดียวนะ
ทำไม่ค่อยเป็นนะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ
มาเลยครับ เจอเลยครับ โอเค
เอามาเร็วๆเข้า
พวกเรายังไม่นอนอย่างเงี้ยนี่กรุงเทพกี่โมงเนี่ย
กรุงเทพ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเนี่ยโอ้โหทำไมแฟนคลับยังไม่นอนกันเนี่ย
ครับตีหนึ่งตีหนึ่ง ผมถ่ายครับผู้ว่าโอเคโอเค
เชิญครับเชิญครับมาเดี๋ยว อ่า
ชนชนหมัด
ถอดหมวกแล้วถอดถอดถอดหมวก
อันนี้ มา
ชนหมัดกับอาจารย์หน่อย
ถอดหมวกแล้วนะ ครับ
Yeah, yeah, put the mask down.
โอเค
เออเราลืมทอนแมส
อยู่มากี่ปีพี่นี่พี่ก็อยู่สามสิบปีแล้ว
สามสิบห้าปีที่
พอๆกันครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
สามีค่ะ
เป็นพ่อครัวครับ
โอ้ดีเลยครับร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่มีร้านครับทำบ้านคนแก่ครับทำครอบครัวคนแก่ครับ
อ๋อทำอ๋อดีครับ ดีครับ
ครับยินดีต้อนรับซีเติ้ลครับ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 
ขอบคุณนะครับยินดีครับ แล้วแล้วเดี๋ยวกลับไปร้านเหรอเนี่ยทำที่ทำที่ร้านเหรอ
มาฮะวันนี้วันหยุดครับพฤหัสศุกร์หยุดครับ
อ๋อปกติทำร้านไหนครับเนี่ย
เอาบ้านคนแก่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
อยู่ตรงเลน
ไม่
ขอบคุณมากครับ
ตันครับตรง
เคยได้ยินเลยขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ไรเมีย
นะพี่ขอกอดทีโอ้โห
อาจารย์ขอบคุณ
กูนามารับด้วยโหเราเซอร์ไพรส์
แล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณนะครับแล้วถ่ายรูปรวมกันสามคนหน่อย
อ่าอ่า
อ่ะแสนดี take help take picture
อ่าอ่าโอเค
ดูเมื่อคืนนี้พอ
โอ้โหพี่เขาดูไลฟ์
พออาจารย์บอก พอ
อ่าฮะ
มารอเลย
อาจารย์พออาจารย์บอกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะ
อ่า
ที่ญี่ปุ่นน่ะพออาจารย์บอกว่า
อ๋อแต่ญี่ปุ่นมันนิดเดียวนะสั้น
มา ค่ะใช่
ครับ
อาจารย์บอกว่ามาถึงนี่สิบเอ็ดโมง
โอเค ขอบคุณนะครับ
ลุกมาลุกมาหกโมงเช้า
เอ่อ
โอ้น่ารักมากเอาเลยครับที่นะ
ตำรวจเก่า อยู่ผมอยู่สันติบาลคุณพ่อไปอยู่นครบาล
อ๋อ ใช่คุณลุงผมอยู่สันติบาล
อ่าฮะอยู่กองไหนผมอยู่กองหนึ่ง
พี่บูลพี่บูลกุลวณิชแต่ก่อน
Yay.
อ๋อพี่บูล
อ่ะลุงผมอ่ะ
Thank you, everyone. Thank you, everyone.
โอ้ฉันนี่แหละนาย
Thank you.
เก่า
Thank you.
อ๋อครับครับ
รองพี่บุญกุลวัน
Thank you, everyone, for the warm wishes.
โอ้โห
ยินดีครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณ
Thank you.
ครับครับครับโอเค
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณยินดี
อาจารย์
สวัสดีครับ
อ๋อ
ต้อนรับยินดีต้อนรับ
พักผ่อนบ้างนะทำงาน
ได้ครับเมื่อ
อ่ายินดี
โอ้ย
กี้นอนมาเต็มนอนตลอด
ต้อนรับ
โนไม่ใช่ที่นี่ที่เมืองไทยอ่ะโอ้ยเดิน
แล้วครับ อ๋อที่เมืองไทยครับ
เออ
เจ็ดวันเลย
ขอบคุณนะครับ
ครับครับยินดีต้อนรับ
ได้ครับยินดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ปลื้มใจนะเนี่ยมารับ
ครับโอเคยินดีครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยโอ้มีคนมารับด้วย
ดีใจมากๆเลยอยู่ที่นี่ยังได้
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ่ายรูปกับอาจารย์
โอ้ยินดีเลยครับขอบคุณ
ส่งไป
Let me
นะครับ
แล้วส่งไปเมืองไทยแล้ว
ขอบคุณนะครับสวัสดี
Hello.
โอเค
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับโชคดีนะครับ
โชคดีครับพี่ขอบคุณครับ
Okay. Let me hold the camera.
โอเคสันดีจะติด
Do you want to say something to them?
ขอบคุณมากนะครับไปนอนได้แล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางต่อนะแล้วเดี๋ยวจะค่อยเราค่อยๆไลฟ์ไป
โอเค
ดีครับ สนุกดีนะ เออข้อมูลมันก็เร็วดีนะ
ที่นี่ ครับ คือที่นี่มันก็เหมือนเชียงใหม่บ้านเราครับอาจารย์
อากาศดีนะ
อากาศเหมือนเชียงใหม่เปรียบเลยครับ
สบายเย็นๆวันนี้กี่องศาวันนี้
ครับ ครับ วันนี้
อันนี้ What's the temperature today?
Um, twenty degrees.
twenty degrees. Yeah.
Yeah, twenty.
Okay, it's raining.
ยี่สิบยี่สิบ
It's raining all every day, right?
Yesterday, ร้อนมากๆร้อน
ร้อน yesterday
Yeah.
hot. Yeah, okay.
อย่างนั้น
But by by two.
ผมลาเลยครับผมลาผมลา
สวัสดีครับพี่จอดรถไหนเนี่ยมาไงกันนี่
มารถครับ
อ๋อจอดเนี่ย
ครับโอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
วัดยินดีเลยครับ
อ้าว
นี่มาจากไหนนี่
Oh.
มาจากเมืองไทย
โอ้อ๋อ ยินดี
Thank you, everyone.
เอาเอากล้องนี้ให้ถ่ายดูใช่กล้อง อันนี้ change the life here change pocket มาเที่ยวเหรอครับเดี๋ยวกลับบ้านวันนี้
วันนี้อยู่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่เจเทนนะสวัสดีครับ
Yeah.
Yeah, sure.
Oh, yeah, sure.
Oh, you know my yeah, my son, my son.
Your son just graduated.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
And he hey, hold the light right there.
Yeah, yeah, sorry. It's so hard to do so many things simultaneously.
Thank you. So you live here?
Yes, sir.
Wow.
And you know I'm the governor.
Yes, I saw you in the Narita airport, and I kept looking at you, looking like I know I recognize him.
พี่เปิด ใหม่ก่อนจะให้ท่านเปิดหน้าได้รู้เลย
Ah, okay.
ใครครับใครครับ
I even Googled to see if he, if the governor, if the governor just left town, he would be in the news.
Really? Yeah. Hmm.
Anyway,
So thank you. You do you live Bangkok?
I visit frequently, but I live here.
Ah, okay.
Okay, wait. One more, one more, one more.
Well, congratulations and much success.
Thank you very much. Yeah, thank you. Thank you. Appreciate that.
Thank you so much.
Congratulations to you too for graduating.
อ่าโอเคสวัสดี
Here.
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คนคนดูเวียนหัวหมดแล้ว
เอา
โอเคไหม
โอเค
หนูดูค่ะ
ครับ
What do you want me to do?
bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อมีเจอแฟนคลับ โอเคสวัสดี
What do you want me to
just say goodbye to them.
ขอบคุณมากครับ Thank you everyone. Thank you everyone.
โอเค โอเค so we are leaving now. โอเค โอเค so we are leaving. โอ เค
We are leaving now. Bye bye.
โอเค bye bye ครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ See you all.
ครับ
See you all tomorrow.
ครับ Good night ทุกคนนะ Hey Sandy say congratulations Sandy.
Good night. Thank you everyone. ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเค Oh, I miss you so much. อ่าโอเค
Okay. Finish.
โอ เค
Just just end it.
thank you ครับ ไปแล้วนะครับ